สวัสดีค่ะ ดิฉันมานำเสนอบทความเกี่ยวกับเทคนิคการพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ในการทำงานสำหรับตนเองนะคะ 1. รู้ทัน ฝึกรู้เท่าทันอารมณ์ของตนเอง บอกกับตัวเองว่าในขณะนี้กำลังรู้สึกอย่างไร 2. รับผิดชอบ เมื่อเกิดความหงุดหงิด ไม่พอใจ ท้อแท้ ให้ฝึกคิดอยู่เสมอว่าอารมณ์ที่เกิดขึ้น เป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นจากการกระตุ้นของปัจจัยภายนอก 3. จัดการได้ อารมณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้นนั้น สามารถคลี่คลายสลายให้หมดไปได้ ด้วยการรู้เท่าทัน และหาวิธีจัดการที่เหมาะสม 4. ใช้ให้เป็นประโยชน์ ฝึกใช้อารมณ์ส่งเสริมความคิด ใช้อารมณ์ช่วยปรับแต่งและปรับปรุงความคิดให้เป็นประโยชน์ ฝึกคิดในด้านบวกเมื่อเผชิญกับเหตุการณ์ในการทำงาน 5. เติมใจให้ตนเอง โดยหัดมองโลกในแง่มุมที่สวยงาม รื่นรมย์ มองหาข้อดีในที่ทำงาน 6. ด้วยการกำหนดรู้ว่าตนเองกำลังทำอะไรอยู่ รู้ว่าปัจจุบันสุขหรือทุกข์อย่างไร 7. ตั้งใจให้ชัดเจน โปรแกรมจิตใจของตนเอง ด้วยการกำหนดว่าต่อไปนี้จะพยายามควบคุมอารมณ์ให้ได้ 8. เชื่อมั่นในตนเอง จากงานวิจัยหลายชิ้นแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า คนที่มีความเชื่อมั่นในตนเอง จะมีความสำเร็จในการทำงานและการเรียนมากกว่าคนอื่น 9. กล้าลองเพื่อรู้ กล้าลองที่จะทำในสิ่งที่ยากกว่า ในระดับที่คิดว่าน่าจะทำได้ ในที่นี้ฉลาดทางอารมณ์คือ ฉลาดคิด ฉลาดพูด ฉลาดทำ ฉลาดคิด คือควบคุมอารมณ์ได้ คิดในทางที่ดี คิดในทางสร้างสรรค์ ฉลาดพูด คือเลือกพูดแต่สิ่งที่ดี มีประโยชน์ หลีกเลี่ยงคำพูดที่จะทำให้คนตนเองและบุคคลอื่นเดือดร้อน ฉลาดทำ ทำเป็น ไม่ใช่แค่ทำได้ มีความรู้และเชี่ยวชาญในงานนั้นๆ ขอบคุณค่ะ